สวัสดีค่ะ student สำหรับชั่วโมงนี้เรากลับมาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ ในชั่วโมงนี้เราจะเป็นการ test เก็บคะแนนครั้งที่ 2 ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เรื่องเวลา ก่อนที่เราจะไปทำการ test นั้น วันนี้ teacher มี conversation มาให้นักเรียนได้ฝึกฟัง และฝึกพูดกันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดู conversation กันเลยค่ะ
Talking about COVID-19. COVID-19 is the short name for Coronavirus Disease 2019. Corona means crown, because it's round and has little antenna. In order to live, it needs to attach to people. It travels into the nose, the mouth, and eyes. It spreads easily and has affected people all over the world.
ก่อนที่เราจะไปทำการทดสอบกันนะคะ วันนี้ teacher จะมีรีวิวให้ก่อนนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปทบทวนกันเลยค่ะ นาฬิกาเป็นเครื่องมือที่ใช้บอกเวลา โดยนาฬิกาจะประกอบด้วยหน้าปัด บนหน้าปัดก็จะมีตัวเลข 1 ถึงตัวเลข 12 จะมีเข็มสั้นแล้วก็เข็มยาวค่ะ เข็มสั้นนั้นจะทำหน้าที่บอกเวลาในส่วนของชั่วโมง และเข็มยาวจะทำหน้าที่บอกเวลาในส่วนของนาทีนะคะ บนหน้าปัดนาฬิกาจะแบ่งเป็นช่องใหญ่ๆทั้งหมด 12 ช่องด้วยกัน ซึ่ง 1 ช่องใหญ่นั้นจะแบ่งเป็นช่องเล็กๆด้วยกัน 5 ช่องค่ะ ถ้าเข็มยาวหมุนไป 1 รอบหรือ 12 ช่องใหญ่ จะเป็นเวลา 60 นาที ส่วนเข็มสั้นจะหมุนไป 1 ช่องใหญ่ แสดงว่าเวลาผ่านไป 1 ชั่วโมง นั่นคือ 1 ชั่วโมงมี 60 นาทีค่ะ การบอกเวลาโดยใช้ภาษาเขียน จะบอกเวลาเป็นนาฬิกา หรือนาฬิกาและนาที โดยเข็มสั้นบอกเวลาเป็นนาฬิกา และเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีค่ะ เนื่องจากใน 1 วันมี 24 ชั่วโมง เราจึงสามารถบอกเวลาได้ตั้งแต่เวลา 0 นาฬิกาไปจนถึงเวลา 24 นาฬิกา โดยแบ่งออกเป็น 2 ช่วงด้วยกันค่ะ นั่นก็คือช่วงกลางวันจะเริ่มตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลาก่อน 18 นาฬิกา และช่วงที่ 2 คือช่วงเวลากลางคืนจะเริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาไปจนถึงเวลาก่อน 6 นาฬิกาค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยกันอ่านเวลาจากหน้าปัดนาฬิกานี้กันนะคะ ถ้าเข็มสั้นชี้ที่เลข 4 และเข็มยาวชี้ที่เลข 3 จะเป็นเวลากี่นาฬิกากี่นาทีในช่วงกลางวันและกลางคืนค่ะ เราทราบแล้วว่าเข็มสั้นจะบอกเวลาเป็นนาฬิกา ส่วนเข็มยาวจะบอกเวลาเป็นนาที เวลากลางวันจะเป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย เมื่อเข็มสั้นชี้ที่เลข 4 ดังนั้นเวลากลางวันจะเป็นเวลา 16 นาฬิกา 15 นาทีค่ะ และเวลากลางคืนล่ะคะ จะเป็นเวลาเท่าไหร่ เวลากลางคืนก็คือเวลา 4 นาฬิกา 15 นาทีค่ะ เรามาช่วยกันบอกเวลาต่อไปค่ะ เข็มสั้นอยู่ระหว่างเลข 9 และเลข 10 เข็มยาวชี้ที่เลข 8 ให้นักเรียนบอกเวลาในช่วงกลางวันและช่วงกลางคืนค่ะ ช่วงกลางวันจะเป็นเวลาเท่าไหร่เอ่ย ลองอ่านเวลาดูสิคะ ถูกต้องค่ะ ในช่วงเวลากลางวันจะเป็นเวลา 9:40 น.และถ้าเป็นเวลากลางคืนล่ะคะ จะเป็นเวลาเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ เวลากลางคืนก็คือเวลา 21:40 น.ค่ะ ต่อไปค่ะ เมื่อเราสามารถอ่านหน้าปัดนาฬิกาได้แล้ว เราก็จะมาช่วงมาตราเวลาค่ะ ซึ่งเราได้ท่องกันไปแล้วว่ามาตราเวลานั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรากลับมาท่องกันอีกครั้งนะคะ ให้นักเรียนท่องไปพร้อมๆกับ teacher เลย one two three go 60 นาทีเป็น 1 ชั่วโมง 24 ชั่วโมงเป็น 1 วัน 7 วันเป็น 1 สัปดาห์ 4 สัปดาห์เป็น 1 เดือน 30 วันเป็น 1 เดือน 12 เดือนเป็น 1 ปี 365 วันหรือ 366 วันเป็น 1 ปี จากมาตราเวลานี้เราจะใช้ในการตอบคำถามกันนะคะ เมื่อเราสามารถท่องมาตราเวลากันได้แล้ว เดี๋ยวเรามาช่วยกันตอบคำถามกันนะคะ เขาถามว่า 2 ชั่วโมง 45 นาที เท่ากับกี่นาที เราทราบแล้วว่า 1 ชั่วโมงมันเท่ากับ 60 นาที ดังนั้น 2 ชั่วโมงก็จะมีค่าเท่ากับ 60 คูณ 2 เท่ากับ 120 นาที และ 120 นาทีบวกกับอีก 45 นาทีที่มีอยู่ก็จะกลายเป็น 165 นาที ดังนั้น 2 ชั่วโมง 45 นาทีจึงมีค่าเท่ากับ 165 นาทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนช่วยตอบคำถาม teacher ข้อนี้กันนะคะ เขาบอกว่าแมวของฉันอายุ 16 เดือน เขาถามว่าแมวของฉันอายุกี่ปีกี่เดือน อันดับแรกนักเรียนทราบแล้วว่า 12 เดือนมันเท่ากับ 1 ปี ดังนั้น 16 เดือนก็จะเท่ากับ 16 หารด้วย 12 ก็คือเอา 16 เดือน หารด้วย 12 เดือนที่มันเป็น 1 ปี ก็จะได้เท่ากับ 1 เศษ 4 1 มันก็คือ 1 ปี และเศษอีก 4 ก็คือเดือนนั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่า 16 เดือนมันมีค่าเท่ากับ 1 ปี 4 เดือนนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการทบทวน ต่อไปเราจะไปทำการเทส 2 กันแล้วนะคะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะสำหรับแบบทดสอบนะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 2 ตอนค่ะ โดยตอนที่ 1 จะเป็นแบบปรนัยก็คือแบบตัวเลือกค่ะ ให้นักเรียนเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง 1 ข้อ มีทั้งหมด 10 ข้อ 5 คะแนน และตอนที่ 2 จะเป็นแบบทดสอบแบบอัตนัยก็คือแบบเติมคำตอบค่ะ มี 5 ข้อ 5 คะแนน ดังนั้นในการเทสครั้งนี้จะมีคะแนนรวมทั้งหมด 10 คะแนนด้วยกันนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ สำหรับในการทดสอบนะคะ teacher จะอ่านแค่โจทย์ให้เท่านั้น ส่วน choice ให้นักเรียนอ่านเองนะคะ หากนักเรียนอ่านไม่ทัน นักเรียนสามารถกด stop วิดีโอได้ค่ะ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อที่ 1 กันเลยค่ะ Number 1 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการบอกเวลาบนหน้าปัดนาฬิกา ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับการบอกเวลาบนหน้าปัดนาฬิกา ให้นักเรียนเลือกตอบเพียงหนึ่งข้อนะคะ เขียนคำตอบแค่กอไก่ ขอไข่ คอควาย หรืององูเท่านั้นค่ะ ไม่ต้องเขียนคำตอบหรือไม่ต้องเขียนตัวหนังสือที่อยู่ในช้อยนะคะ Finish. Next, number 2 หากเข็มยาวเดินจากตัวเลข 1 ถึงตัวเลข 9 จะเป็นเวลากี่นาที หากเข็มยาวเดินจากตัวเลข 1 ถึงตัวเลข 9 จะเป็นเวลากี่นาที Number 3 จากรูปถ้าเป็นช่วงเวลากลางวัน นาฬิกานี้จะบอกเวลาเท่าไหร่ จากรูป ถ้าเป็นช่วงเวลากลางวัน นาฬิกานี้จะบอกเวลาเท่าไหร่ Number 4 16:30 น.เขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ตามข้อใด 16:30 น.เขียนบอกเวลาโดยใช้จุดได้ตามข้อใด Number 5 ข้อใดไม่ถูกต้อง ข้อใดไม่ถูกต้อง Number 6 น้องมีอายุ 28 ปี น้องมีอายุกี่ปีกี่เดือน น้องมีอายุ 28 ปี น้องมีอายุกี่ปีกี่เดือน Number 7 ก้อยนอนวันละ 10 ชั่วโมง ถ้าก้อยเข้านอนเวลา 20:15 น.ก้อยจะต้องตื่นเวลาใด ก้อยนอนวันละ 10 ชั่วโมง ถ้าก้อยเข้านอนเวลา 20:15 น.ก้อยจะตื่นนอนเวลาใด Number 8 ขณะนี้น้อยอายุ 9 ปี 3 เดือน อีก 2 ปี 11 เดือน น้อยจะมีอายุกี่ปีกี่เดือน ขณะนี้น้อยอายุ 9 ปี 3 เดือน อีก 2 ปี 11 เดือน น้อยจะมีอายุกี่ปีกี่เดือน Number 9 จากตารางนี้นะคะ รถไฟแต่ละเที่ยวใช้เวลาวิ่งเท่าไหร่ จากตาราง รถไฟแต่ละเที่ยวใช้เวลาวิ่งเท่าไหร่ The last number, number 10 หากนักเรียนต้องการเดินทางไปถึงดอนเมืองก่อนเวลา 8 นาฬิกา นักเรียนจะต้องขึ้นรถไฟขบวนที่ออกจากกรุงเทพเวลาเท่าไหร่ หากนักเรียนต้องการเดินทางไปถึงดอนเมืองก่อนเวลา 8 นาฬิกา นักเรียนจะต้องขึ้นรถไฟขบวนที่ออกจากกรุงเทพเวลาเท่าไหร่ Are you finished? ต่อไปจะเป็น part 2 นะคะ part 2 ให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบค่ะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ Part 2 number 1 เวลา 3 ชั่วโมงคิดเป็นกี่นาที เวลา 3 ชั่วโมงคิดเป็นกี่นาที ให้นักเรียนเขียนเฉพาะคำตอบค่ะ ไม่ต้องลอกโจทย์นะคะ Number 2 เวลา 2 เดือนครึ่งคิดเป็นกี่วัน เวลา 2 เดือนครึ่งคิดเป็นกี่วัน Number 3 น้ำใสใช้เวลาทำการบ้าน 2 ชั่วโมง 15 นาที ภูผาใช้เวลาทำการบ้าน 120 นาที ใครใช้เวลาทำการบ้านนานกว่ากัน น้ำใสใช้เวลาทำการบ้าน 2 ชั่วโมง 15 นาที ภูผาใช้เวลาทำการบ้าน 120 นาที ใครใช้เวลาทำการบ้านนานกว่ากัน Number 4 พี่อายุ 12 ปี 5 เดือน อีก 1 ปี 7 เดือน พี่จะมีอายุเท่าไหร่ พี่อายุ 12 ปี 5 เดือน อีก 1 ปี 7 เดือน พี่จะมีอายุเท่าไหร่ And the last number, number 5 พ่อใช้เวลาล้างรถ 2 ชั่วโมง 30 นาที แม่ใช้เวลาทำกับข้าว 1 ชั่วโมง 10 นาที พ่อใช้เวลาล้างรถนานกว่าแม่ทำกับข้าวกี่ชั่วโมงกี่นาที พ่อใช้เวลาล้างรถ 2 ชั่วโมง 30 นาที แม่ใช้เวลาทำกับข้าว 1 ชั่วโมง 10 นาที พ่อใช้เวลาล้างรถนานกว่าแม่ทำกับข้าวกี่ชั่วโมงกี่นาที Are you finished? เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งงานที่โน้ตส่งงานของตัวเองนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเขียนวันที่วิชาให้กับ teacher ด้วยนะคะ และสุดท้ายนี้ ในช่วงนี้โควิด -19 ยังระบาดหนักอยู่ teacher ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองให้แข็งแรงหมั่นล้างมือบ่อยๆ หากนักเรียนออกไปด้านนอก ให้นักเรียนสวมแมสด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ